เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าโมบายราคาถูกอยู่นะครับ ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำครับ ร้าน CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วทันใจปลอดภัย 100% ครับ แล้วทุกแพ็คของเขาเนี่ยคือราคาถูกกว่าในเกมมากนะครับทุกคน โอ้โห ราคาถูกแบบนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าทุกคนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปกดแล้วเข้าไปจัดกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่ผมนะครับ OMANTIME ก่อนอื่นก่อนจะมารับชมคลิปเนี่ย ผมต้องขอแจ้งเลยนะครับ ก็คือขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปที่ผม REVIW โอชัวนะครับ คือตอนแรกลงไปวันแรกคือแบบมันแบบ100 กว่าวิวไง คือแบบมันท้อนิดๆนะทุกคนคือแบบมันไม่เหมือนแบบต่างก่อนนะแต่พอวันที่2อ่ะคือแบบเฮ้ยทุกคนคือแบบเข้ามาดูกันเยอะเลยนะครับ โอ้โห ผมโคตรดีใจเลยคือแบบชื่นใจเลยนะครับนะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของโอชัวนะครับ ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรตรงไหนก็สามารถเม้นใต้คลิปได้เลยนะครับ เพื่อที่ผมจะไปปรับปรุงและแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับนะ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันดูนะครับ ว่าตรงไหนมันผิดพลาดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาเข้าเรื่องก่อนนะ คือผมจะมาจัดทีมนักเตะสายฟรีนะครับ
Wow.
โดยนักเตะแต่ละตัวเนี่ยคือแบบผมไม่ได้ซื้อเลยนะ ไม่ได้ซื้อเลยนะแต่ละตัวเนี่ย ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้นั้นนะ ช่วงเนี้ยคือ EA เข้าใจดีนะครับ คือแบบน้ำใจงดงามมากเลยนะครับ คือแจกตัวดีๆตัวฟรีนี่หลายตัวมากเลยนะครับ ผมก็เลยแบบอยากทำคลิปนะครับ คือแบบเป็นนักเตะฟรีครับ แล้วก็เราจะไปเอาไปลงแรงกันนะครับว่าไหวไหมอยากจะรู้นะว่าไหวไหมโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูทีมมันก่อนเลยนะครับนี่ครับ รูปร่างทีมก็จะประมาณนี้นะครับ โดยแผนที่ผมใช้ก็คือ 442 แฟตนะ ผมไม่รู้ว่าอ่านว่าแฟตป่ะนะ ก็ผมชินแบบเนี้ย คือแบบอยู่ดีมันก็อ่านแฟตก็คือแฟตไปเลยนะ
บ้าเปล่า
โดยคู่หูกองหน้าของผมก็จะประกอบด้วยสลาตันนะครับ สลาตันนี่ผมได้ฟรีนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเลย คือทุกคนก็น่าจะได้เหมือนผมมั้ง ผมไม่แน่ใจนะ คืออยู่ดีๆ EA เขาก็ เปิดมาให้รับอะคือเข้าเกมมาปุ๊บรับเลย ก็นี่ก็คือตัวฟรีนะครับ ส่วนเปเล่อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับ คือแจกฟรีครับ นะ แล้วก็ LM ครับผมจะใช้เป็น อารันเชียเลอร์นะครับ ตัวนี้ก็ฟรีเหมือนกันครับ จากกิจกรรมเก่าเลย ไอ้กิจกรรมอะไรก็ไม่รู้ไอ้เขียวๆอ่ะ ผมก็จำไม่ได้ไอ้กิจกรรมอะไรแลกเปลี่ยนสักอย่างนี่แหละ โอเค แล้วก็บาเลล่านะครับ บาเลล่าผมรับมาจากไอ้กิจกรรม UCL นะครับ UCL ไอ้ตัวที่ว่า106อ่ะ กุนโดกันก็ฟรีเหมือนกันครับ สำหรับคนเก่าก็น่าจะรู้นะ แต่คนใหม่ก็คือถ้าไม่รู้ก็ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่ากิจกรรมมันปิดไปแล้วนะ UCL นะ แต่ล่าสุดก็มีมาให้แลกนะ มาให้แลกอยู่ตรงแลกเปลี่ยนนะครับ ลองกดเข้าไปดูกันได้นะครับ RM ผมใช้เป็นเลน่านะครับ เลน่าตัวนี้ผมก็แลกมาครับ ใช้นักเตะที่แบบว่าผมไม่ได้ใช้เอาไปแลกมาครับ ก็คือฟรี LB ครับก็ ใช้เป็นเบเม่นะครับ ก็ตัวนี้ก็ได้ฟรีเหมือนกัน ฟรีจากกิจกรรม UCL เช่นกันนะครับ CM ครับ เฮ้ย CM อะไรล่ะ CB นะครับ CB ก็ใช้เป็นเวลอนครับ เวลอนตัวนี้ก็ฟรีเหมือนกันครับ กิจกรรมเดียวกับอารันเชียเลอร์เลย แต่ถ้าใครอยากได้2ตัวนี้อารันเชียเลอร์กับเวลอนนะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อที่ตลาดได้เลยนะครับ แล้วก็ CB ตัวต่อไปครับก็คือโคแมน ผมไม่รู้ผมอ่านถูกป่ะนะ โคแมนแหละนะตัวนี้ก็กิจกรรม UCL เหมือนกันนะครับตัวนี้ ตัวโคแมนกับ เบเม่เนี่ยผมเฮ้ยมันไม่มีขายในตลาดเนาะ สองตัวนี้ไม่มีขายในตลาดนะครับ ก็คือ ก็ต้องหาสำหรับคนที่แบบอยากจะจัดทีมแบบนี้ก็ต้องไปหาตัวอื่นมาแทนนะครับ แล้วก็ RB ครับ RB นี่ผมจำไม่ได้ว่ามันฟรีหรือไม่ฟรีนะ ไม่รู้อะตัวนี้ผมซื้อมา 2M <laughs> โอ้ยว่าจะจัดฟรีก็เสียตังค์แล้วครับ 2M ไม่ฟรีแล้วก็ฟรีมาหน่อยนึงงั้นฟรีหน่อยๆ <laughs> โอเค RB ก็ใช้เป็นลากัวนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงใช้เป็นลากัวครับ ก็ตอนแรกคือผมไม่มีตัวไง ผมเพิ่งจะมาได้ไอ้ อะไรไอ้ปิ่มปงเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตัวทองเนี่ย ปิ่มพงอะไรเนี่ย เพิ่งจะได้ครับ แล้วผมอัดคลิปไปแล้วไง อัดคลิปไฮไลท์ไปแล้วก็เลยแบบก็ต้องใช้เป็นลากัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าใครอยากให้ REVIEW ไอ้ปิ่มปงเนี่ย เดี๋ยวผมจะ REVIEW ให้ดูนะ โอเค แล้วก็ GK นะครับ ใช้เป็นโอชัวนะครับ โอชัวก็ อย่างที่ผมได้ REVIEW ไปคลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ นะเพิ่งจะ REVIEW ไปคลิปที่แล้วเอง ก็ย้อนกลับไปดูได้ครับ โอชัวก็ฟรีนะครับ โอเคครับ ก็รูปร่างทีมสายฟรีของผมก็จะประมาณนี้นะครับ มูลค่าก็จะประมาณ 705 700 ล้านอ่ะตีไปกลมๆนะ OVR ก็จะได้มา 130 นะครับ ผมบอกได้เลยว่าทีมชุดนี้โคตรจะตึงครับนะ ผมว่าตึงที่สุดแล้วแหละสำหรับสายฟรีนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลงแมตช์ Head to Head กันสักตาหนึ่งนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันเลย
It's great to be with you, and no problems at all on the weather front
โอเคก็ เข้าสู่เกม แล้วนะครับ เรามาดู กันว่า
as we get ready for this match.
นักเตะสายฟรี ของเราเนี่ยจะรอด
I'm your match commentator, Derek Ray, at the microphone, and sitting alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
หรือจะร่วงนะครับในแรง นะครับ โดยแรงที่ผมกดนี่ก็จะ ประมาณแรง 900,000 เกือบจะ 1 ล้านแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ
And without doubt, a match with the potential to bring genuine excitement.
ว่าจะรอดหรือจะร่วง ครับ โอเคครับเกมเริ่มครับเคลียร์บอล
It's Milan, and they take on Arsenal.
เรียบร้อยครับสลาตันครับสลาตันส่งไป ซ้ายครับ
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players.
อ้าว โดนตัดบอลครับจังหวะนี้ ยังไงครับ
Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire?
เอาครับ อารันเชเลอร์อารันเช เลอร์อารันเช เลอร์ส่งให้สลาตันครับ สลาตันส่งไปเบเลล่า
It should be a cracking game, though.
ครับเบเลล่ายังไงครับเบเลล่าเปิดขึ้นมาลูกนี้
And a goal kick given.
เปิดออกไปนะครับโอ้โหเบเลล่ากล้องจับที่ เบเลล่าเลยนะครับ จังหวะนี้เขาเปิดบอลครับจากผู้รักษาประตูครับ
Bellingham.
เบอร์มิงแฮมครับเบอร์มิงแฮม ส่งไปที่โวเลอร์ โวเลอร์ยังไงครับโวเลอร์เล่น
Running with the ball confidently.
skill ครับ ส่งมาปีกซ้ายครับวินิซิอุสวินิซิอุสยังไงครับยัง ไงครับ
Firing it towards goal.
จังหวะนี้ไม่ผ่านลากัวนะครับลากัวเข้ามาสกัดได้พอดีครับแล้วจังหวะนี้กุนโดกันสวนเลยครับไปที่เปเล่ครับเปเล่ไปแล้วครับเปเล่ติด
Pele.
speed จังหวะนี้ ปึ๊บ เปิดขึ้นมา
Can they forge ahead?
ลูกนี้โอ้โห
And a goal!
พระเจ้า
That will do it.
ครับ
They've been pushing for it, and now they've been rewarded.
สลา ตันอิบราฮิโม วิชครับเปิด สกอร์แรกให้กับทีมสายฟรีของผมแล้วนะครับ
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better.
โอ้โห โคตรตึง ดูครับจังหวะนี้
Played into just the right area, and the finish is clinical.
เปิดขึ้น มา เต็ม ข้อเลยนะครับ โคตรจะตึงยิงแรงเกิน
He just makes it look so easy, doesn't he? So underway again here,
<laughs> โคตรจะตึง
1-0 the score.
โอเคครับมาครับเริ่มกันต่อครับจังหวะนี้เบอร์มิงแฮมเปิดไป แต่ว่าวินิซิอุสส่งให้
And teammates around him.
ดีบี้นะครับ
Timely defending when it mattered.
ผมก็อ่านไม่ค่อยชินนะครับผมอ่านชื่อเขาไม่เก่ง
And Bellingham.
<laughs> โอเคครับจังหวะนี้เบอร์มิงแฮมส่งไปที่กิมาไล
Splendid defending, and it needed to be.
นี่สกัดได้ดีครับกองหลังโอ้โหสวยจริงๆครับ ไปครับกูนโดกันส่งให้เปเล่
Pele. Giovanni Reyna.
แล้วยังไงครับเปเล่ไปอีกแล้วไป
Pele.
ติด speed มาอีกแล้วครับจังหวะนี้ส่งให้ สลาตันไหมครับ
Can he put it away?
ส่งไปโอ้โหล้ำ หน้า ครับโอ้
And the flag has gone up
พลาดเลย ครับเปเล่
just when he looked ready to pounce, perhaps.
โอ้เกือบจะดีแล้วนะ
Well, he was just too static in the end, which is a shame because that was a dangerous situation.
ครับถ้ายิง เองก็ เข้าไป แล้วนะครับแต่เลือกที่จะส่งให้สลาตันนะครับ โอเคครับบอลจากผู้รักษาประตูครับ จังหวะนี้เขาจะเปิดให้ใครนะครับ เรามาดูกันครับ โอเคแล้วเขาเปิดไปแล้วครับโอ้โหเปิดยาวเลยครับ
Moussa Diaby.
เดบี้ส่งไปครับโว เลอร์
And promising stuff from Arsenal.
โวเลอร์โวเลอร์เจอเวลอน โวเลอร์โอ้โหพลิกหลุด
And will it be the leveller?
โวเลอร์ยังไงครับโวเลอร์ยิงติดครับโอ้โหบอลออก ข้างไปนะครับ
Took a touch on the way through, so a corner here.
เป็นลูกเตะ มุมของฝั่งตรงข้ามนะครับ โอเคแล้วเปิดขึ้นมาลูกนี้โอ้โหเคลียร์ได้ครับ
Still dangerous.
จังหวะนี้ไปเปเล่ครับเปเล่เปเล่ดึงรอหนึ่งทีแล้วส่งกลับมาครับส่งไปเอา
Danger averted for now. Gundogan.
ลากัวมาอยู่ข้างหน้าได้ไงครับลากั
Lacroix.
ววิ่งขึ้นไปแล้วครับลากัวส่งให้เบเลล่าครับเบเลล่าเปิ
Barella. Promising pass. Oh, big chance!
ดสลาตันมงลูกนี้
The odds not enough on it.
ไม่ ตรงกรอบนะครับโอ้โหสลาตันทำหน้าเซ็งกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเปิดครับผู้รักษาประตูของเขาเปิดขึ้นมาครับ ไปครับส่งไปครับจังหวะนี้
Diaby. That is that for the first half here.
แล้วหมด เวลาครึ่ง แรกนะครับ โอ้โห ตอนนี้ทีมของสายฟรีของผมนำไปอยู่ที่1-0นะครับ โอเคตอนนี้เน็ตไม่ค่อยดีนะครับ
So the ball is rolling again.
<laughs> โอเค
Arsenal trailing going into the second half.
ไปครับ ไปกัน ต่อครับครึ่งหลัง
Will they come up with the right response?
เดน่าครับ เดน่าส่งไปที่
Clean challenge.
ลากัวทำหลุดนะครับ ไปแล้วครับเขาจะสวนครับโวเลอร์ยังไงครับโวเลอร์ มองอยู่ครับโวเลอร์ส่งมาแล้ววินิซิอุสยังไงครับพลิกหนึ่งที
The attacking options appear plentiful.
แล้วยังไง
Well, doesn't have to do it on his own.
โอ้โห 3-1 เอาไม่ลงครับโอ้โหแล้วส่งกลับมาที่
Fine reading of the situation. Claudio Marchisio.
นูเนอร์แมนเดสแล้วก็ไปที่เมอร์มิงแฮมส่งไปบูเกิร์เป็น
Bruno Guimaraes.
ไลท์
Well, they keep the ball moving,
โอ้ยลิ้นพันนะ ครับจังหวะนี้
get use of the ball, but can they trouble the defence?
<laughs> ลิ้นพันเอ้าแล้วเมอร์มิงแฮมเอ้า หลุดไปไงครับนั่นเรียบร้อยครับ
This could be the equaliser,
โอ้โห
and it's gone in! Beyond the goalkeeper, Arsenal level.
อยู่ดีๆหลุดเข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะ งงเลยครับกองหลัง 3-4 ตัว 3 ตัวได้
Well, as we see it again, he was never going to miss that, was he?
มั้ง เอาเมอร์มิงแฮมไม่ อยู่นะครับโอ้
That's a really simple finish in the end.
ย ถือว่าเป็นการพลาดไปครับไม่เป็นไรครับเรามา เริ่มกันต่อนะครับ
So back underway following the equaliser.
ไปครับสลาตันส่งให้กุโดกันส่งไปที่เปเล่เปิดมาสลา ตัน
Knows a thing or two about constructing as he gets forward, and he has options.
เชียร์เลอร์ยัง ไงครับเชียร์เลอร์ส่งไปเบเลล่าส่งไม่ส่งสลาตันยิงโอ้โหโคตรสวย สวยจริงอะไรจริงครับ เมื่อกี้ช่วงที่ว่าเบเลล่าจะส่งนี่คือเน็ตหายเลยนะครับคือแบบเน็ตมันขึ้นขีดนะครับมันเลยส่งช้านะครับ <laughs> โอเคครับก็ได้ประตูที่2จากสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับ แล้วเขาก็เคลียร์ต่อครับเปิดเกมต่อครับดูกันว่าเขาจะประตูคืนได้ไหมครับ ไปครับนูโน่แมนเดส ไปครับโดน โอ้ยลิ้นไปแล้วสมองภาคไม่ทันแล้วครับเร็วเกินครับ <laughs> โอเคเปเล่ครับเปเล่ได้ครับส่งให้สลาตันอีกแล้วสลาตันเอ้าสลาตันหลุดสลาตันยิงเรียบร้อยครับ นาทีที่75ครับสลาตันอิบราฮิโมวิชกดแฮตทริกไปแล้วนะครับโอ้โหตีลังกา โอ้โห ซาลาตันตัวแบกจริงๆครับ โอ้ ของฟรีที่โคตรคุ้มนะครับ ซาลาตัน ไปครับ แล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกนะครับ ส่งเป็นทางเฮลิเคนลงมานะครับ ทีมสายฟรีของผมนะครับ ไปครับ จังหวะนี้ยังไงครับ เปิดมา เดบี้จะส่งให้โวเลอร์ไหม โวเลอร์ส่งไปที่วินิซิอุสไม่ได้นะครับ ไปครับ เลน่าลากขึ้นไปครับ เลน่าส่ง เปเล่ แล้วมาเลน่าอีกทีหนึ่ง เลน่าไปแล้ว เลน่าไปแล้ว เปิดลูกนี้เฮลิเคนมงไม่ได้นะครับ เฮลิเคนก็ตัวฟรีเหมือนกันนะครับ ก็จากกิจกรรม UCL นะครับ โอเค เขาสวนมาครับจังหวะนี้ โอ้โห หลุดไม่หลุดครับ ไม่หลุดครับ หลุด จังหวะนี้ยังไง ยิงไม่ได้นะครับ โอ้โห ติดไปหมดครับ กองหลังโคตรจะดี โอเค แล้วเปิดเคลียร์ไปเลยครับ โอ้ แล้วก็จบเกมนะครับ อ้าว นิ้วแดง จบเกมพร้อมกับนิ้วแดงครับ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมในวันนี้นะครับ โอ้โห ก่อนอื่นต้องขอบอกทุกคนก่อนเลยนะครับ ไอ้ที่ผมบอกคลิปที่แล้วว่าผมจะแก้ไขเรื่องไฮไลท์นะครับ คลิปนี้ผมได้ทำแล้วนะครับ โดยยืมโทรศัพท์ของพี่ผมอัดนะครับ เป็นไง คือแบบไฮไลท์คือแบบดีขึ้นไหมทุกคน ก็ยังไงก็ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมไปยืมโทรศัพท์พี่ผมต่อนะ <laughs> แต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ก็คือมีปัญหาในตรงเรื่องที่ว่าผมไปพากย์เสียงในแอปเนาะ แล้วทีเนี้ยมันกระตุกครับ ภาพมันกระตุกก็เลยทำให้เสียงบางทีมันไม่ตรงกับจังหวะนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับ คือโทรศัพท์ผมมันตอนนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับ ต้องรอแบบซื้อใหม่จริงๆครับ ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เรามาดูทีมชุดนี้กันนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน ทุกคนคิดว่าตำแหน่งไหนผิดพลาดกันบ้างครับ คือแบบเล่นผิดพลาดอะไรผิดพลาดครับ ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงครับ แต่สำหรับตัวผมนี่คือโอเคทุกตำแหน่งเลยนะ ยกเว้นลากัวครับ เพราะว่าลากัวเนี่ยคือ เขา มันไม่ตรงตำแหน่งของเขาเนาะ คือเขาเล่น CB แต่ผมจับมาเล่น RB นะครับ มันก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้ว มันไม่ตรงตำแหน่งไง แต่ส่วนสูงเนี่ยโคตรดีเลย จริงๆบางทีไปเจอ เปิดหม่งเนี่ย หรือเปิดมุมเนี่ย คือเขาเข้าไปข้างในแล้วก็หม่งออกมาเคลียร์ได้ดีนะครับ ผมชอบเขาตรงนี้แหละ แต่เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนเป็นปิ่มปงนะครับ นะ เปลี่ยนเป็นปิ่มปง <laughs> ผมก็อ่านไม่ถูก ก็เอาไงขอให้ทุกคนเม้นต์มาบอกผมหน่อยนะว่านักเตะคนเนี่ยเขาชื่ออะไร ปิ่มปงนะ ปิ่มปงนะ เออ ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผม OMANTIME ขอลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ